สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่สิบสี่เดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆเด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาทำสกุลสกอนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะจากเซียนราชสีมานะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้คุณแม่โคราชได้ไปติดตามตัวเลขของเซียนราชสีมามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องมาเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากเซียนราชสีมาในคลิปนี้นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาวันนี้นะคะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากเซียนราชสีมาในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าหนูมาถามแนวทางเหมือนเดิมคุณแม่คะมีของใครมาฝากคะแม่
เอาของเซียนราชสีมาก่อนลูก
ได้ค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้า
จ้า
เซียนราชสีมานี้ก็มี หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
หกศูนย์หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าค่ะ
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดค่ะ
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าค่ะ
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามค่ะ
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามค่ะ
เซียนราชสีมาบอกว่าที่ตัวสำคัญที่สุดคือห้าสามเจ็ดนะแอด
ห้าสามเจ็ดค่ะแม่
เออนี่แหละตัวสำคัญที่สุดเลย
มีหน้าเขากลับไว้สี่ตัวเลยนะเนี่ยเนาะเขากลับไว้สี่นี้เนี่ย
ที่ว่ามันจะมา เออนี่แหละนั่นแหละ
อืม
เซียนราชสีมาว่ามันจะมาตัวนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ห้าสาม
ค่ะ
สามห้า
ค่ะ
สามเจ็ด
ค่ะ
ห้าเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดสาม
ค่ะ
นี่แหละ เซียนราชสีมาว่า ตัวนี้แหละที่ ที่เหมือนมันจะอยู่ว่างั้น
อืม
เหมือนมันจะอยู่
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้แม่ก็เลยลองเอา เอามา
เทียบกับหวยซองแล้วแม่
เออเอามาเทียบกับหวยซอง และหวยหวยแถมเนี่ย
อืม
เออ แถมเนี่ยมันก็มี มีเหมือนกันเลยหวยแถมอะคล้ายๆเลยเออ
อืม ค่ะแม่ โอ้แสดงว่าเซียนราชสีมาเขามั่นใจเลยตัวนี้เลยงวดนี้
จ้ะมัน ใช่มั่นใจตัวนี้เลยเขาบอกว่าเขามั่นใจเหมือนงวดที่มันออก
ค่ะ
ศูนย์หกสามเลยเขาบอก
อืมค่ะแม่
ตอนนั้นอะตอนนั้นอะไอ้ที่เขาคำนวณนั่นได้ศูนย์หกสาม
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกงี้แล้วมันก็มีแบบแบบนี้แหละ
ค่ะ
อ่านั่นแหละแอดลองดู
อืมจะได้ค่ะคุณแม่
จะมีแค่นี้แหละไม่ใช่บอกให้แอดซื้อนะ
<laughs> ที่แม่แม่หนูเหมือนแม่แล้วทีนี้หนูก็จะไม่ซื้อแม่ใครมาบอกหนูซื้อหนูจะไม่ซื้อเลยนะ
นั่นแหละ ไปซื้อปุ๊บออกปั๊บ
ใช่ แต่พอเราซื้อปุ๊บไม่เข้าไม่ใกล้
ใช่ผิดเลย
อืมใช่แม่
อืม จงทำใจ
เออหนูไม่ซื้อหรอกก็เดี๋ยวจะพลอยคนทำให้คนอื่นเขาผิดด้วยนะ
จ้าจ้าอ่ะคอยดูคอยดูลูกมีแค่นี้แหละ
ใช่ คอยดูนะแม่
ทีนี้ก็จะเออเรียกหวยแถม
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวหนูทวนของเซียนราชสีมาหน่อยเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ก็จะมีหกศูนย์สี่หกศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสามเจ็ด เจ็ดสามห้า ห้าเจ็ดสาม เจ็ดห้าสาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสามสามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสามนะคะ
จ้า
เซียนราชสีมาเขาก็มั่นใจห้าสามเจ็ดนะแม่เนาะ
ใช่
จ้าจ้าคุณแม่ได้ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะคุณแม่คะ
มันมันบนมันมันเป็นอย่างนี้นะเลขของเขาให้เข้าใจ
ค่ะ
คือเลขเขาเนี่ยสามตัวนี่โต๊ดไปกลับ
ค่ะ
ครึ่งเดียว แล้วก็ไอ้สองตัวนี่บนล่างไปกลับครึ่งเดียว
อืม
เลขของเขาเขาทำอย่างนี้นะพวกนี้เนี่ย
ครึ่งเดียว
ที่ว่ามันจะเป็นครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวหมายถึงเจ้าเขาจ่ายครึ่งเดียวอะไรอย่างนี้เหรอแม่
ใช่เจ้าของเซียนราชสีมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันมีเยอะหลายเจ้าแต่เฉพาะของราชสีมานี่มันจะเป็นอย่างนี้เขาจะจ่ายอย่างนี้
อืม
เขามีขายคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ช่างแต่คุณก็ได้ครึ่งเดียว
อืมเขาจ่ายแค่ครึ่งหนึ่ง
แล้วออกออกมาในตัวเนี้ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามเนี่ยเราซื้อสามเจ็ด
ค่ะ
สามเจ็ดเจ็ดสามนี่ก็ครึ่งเดียวถ้ามันออก
ค่ะ
จะซื้อบนซื้อล่างก็ช่างคุณก็ได้ครึ่งเดียว
อืมจ้ะแม่
อย่างเงี้ยอ่ามันอั้นแบบนี้แหละเขาทำเลขอั้น
จ้ะ อ๋อค่ะ
แต่งวดนี้เซียนราชสีมาน่ะเน้นเลยห้าสามเจ็ด แม่คิดว่าคงจะเป็นสามเจ็ดเนี่ย
พูด พูดถึงแม่ มันก็ตัวเลขเหมือนของน้องแอมที่แม่เล่าให้หนูฟังคลิปก่อนที่ว่าน้องน้องฝันว่าผีผู้หญิงสามคนน่ะจะเอาเลขไปให้พระใหม่ใช่ไหมมันมีตัวเหมือนกันนะนะ
อืม อืม อืมอืมอืม เหรอ
ใช่มันอ่าคู่หนึ่งอ่ะแปดสามห้าแต่ของเซียนราชสีมาเขาเป็นห้าสามเจ็ดมันต่างกันเจ็ดกับแปดเท่านั้นเอง
อืม อืมอืมคล้ายๆกันมั้งอืม
มันเหมือนกันอยู่คู่เนี้ย ใช่ใช่ค่ะแม่อืมก็ลองดูนะแม่เนาะ
จ้าจ้าก็ลองให้ เอฟซี
ค่ะ
ลองดู
ค่ะคุณแม่
จ้าจ้า
จ้ะจ้ะเอาขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
จ้าจ้า
จ้าคุณแม่ขอบคุณมากค่ะโชคดีนะคะคุณแม่
จ้าจ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะสวัสดีค่ะสรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากเซียนราชสีมานะคะตัวเลขของเซียนราชสีมานะคะห้าสามเจ็ด เจ็ดสามห้า หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดสามเจ็ดห้าสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสามสามห้าสามเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดสามนะคะพี่น้องคะเซียนราชสีมาเล่าเล่าว่าตัวนี้นะคะเป็นตามานะคะห้าสามเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเซียนราชสีมานะคะอ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะพี่น้องคะไอซีวอลสุฟังนะคะเซียนราชสีมาเล่าเป็นผู้คำนวณตัวเลขส่งให้เจ้าอยู่ทั้งโคราชนะคะเพื่อที่สิเอาไปมาเป็นตัวกันตัวจ่ายเคิงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนี่แหละค่ะเป็นที่มาของเพิ่นนะคะแล้วก็ตัวเลขเพิ่นกับเขางวดเมื่อนึงกับเขาสามศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเขามาทั้งบนทั้งล่างนะคะเขาติดต่อกันมาหางวดหกงวดแล้วเมื่อก่อนนี่ก็เคยติดตามเพิ่นตลอดนะคะแนวทางของเซียนราชสีมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ